กุ้งพลอยเคลื่อนไหวอีกครั้งหลังจากที่หนุ่มศรรามออกมาเคลียร์ชัดค่ะว่าไม่คิดจะรีเทิร์นกรณีที่ดาราสาวกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์พัชรภักดีโชติได้โพสต์ภาพของอดีตสามีอย่างหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์ที่กำลังเล่นกับน้องวีจิหรือลูกสาวสุดที่รักพร้อมระบุแคปชั่นไว้ว่า วีจิแม่ขออนุญาตจีบป๊าป๊าหนูได้ไหมน่ารักผู้ชายคนนี้ไปออกเดทกันไหมกำลังใจเยอะเลยขอบคุณนะคะขอเพ้อแป๊บ หลังจากนั้นค่ะทางด้านหนุ่มศรรามอดีตสามีออกมาเคลียร์ชัดมาตอบเรื่องที่กุ้งพลอยกนิษฐรินหรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์โพสต์ประกาศขอจีบอดีตสามีอีกครั้งพร้อมไลฟ์จะรออดีตสามี
เวลาที่เขาอ่อนใจอ่อน หนูรอได้ค่ะหนูรอได้เพราะหนูรักเขา
หลังจากที่หนุ่มศรรามนะคะได้ทราบข่าวดังกล่าวก็ได้ออกมาเปิดใจค่ะว่าผมต้องขออนุญาตเรียนแบบนี้นะครับว่าเรื่องระหว่างความสัมพันธ์ของคุณติ๊กกับผมเนี่ยมันจบไปตั้งนานมากแล้วนะครับผมก็ไม่คิดว่าจะกลับไปคืนดีหรือรีเทิร์นอะไรอีกแล้วครับ ด้านพิธีกรค่ะก็ได้ถามหนุ่มศรรามค่ะว่าเขายืนยันว่าถ้าพี่หนุ่มมีคนอื่นเขาจะยอมถอยหนุ่มศรรามได้ตอบกลับค่ะว่าผมใช้คำพูดแบบนี้ครับว่าการที่ผมไม่มีคนอื่นเนี่ยผมคิดว่าช่วงเวลานี้สิ่งที่ผมให้ความสำคัญมากที่สุดคือการดูแลวีจิดูแลคุณแม่ของผมและก็เรื่องงานอีกด้วยนี่คือสาเหตุที่ผมเองไม่ได้โฟกัสในเรื่องอื่นเลยเพราะว่าตอนนี้สิ่งที่ผมคิดและโฟกัสมากๆคือการดูแลลูกให้ดีที่สุดและดูแลคุณแม่ของผมเพราะท่านก็อายุมากแล้วผมขอทำหน้าที่ปัจจุบันให้ดีที่สุดและช่วงนี้มันอยู่ในภาวะที่เราต้องเจอกับโรคระบาดอีกด้วยผมคิดว่าสถานภาพของผมสิ่งที่ผมจะต้องทำคือตรงจุดนี้ซึ่งผมให้ความสำคัญกับตรงนี้มากๆด้านพิธีกรค่ะก็ได้ถามอีกว่าหากวันนี้เขากลับตัวเป็นคนดีแล้วพี่หนุ่มจะให้โอกาสเขาไหมหรือมีโอกาสที่จะรีเทิร์นอีกไหม ด้านหนุ่มศรรามค่ะก็ได้ตอบว่าผมคิดว่าถ้าคุณติ๊กเขาทำในสิ่งที่ดีนะครับมันก็จะเป็นผลดีกับตัวเขาเองมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผมเช่นเดียวกันกับผมครับถ้าผมทำในสิ่งที่ดีมันก็จะเป็นผลดีกับตัวผมและลูกต่อแม่ของผมอีกด้วยต่อสิ่งที่ผมทำครับส่วนเรื่องที่ว่าจะกลับมาคืนดีไหมก็คงไม่แล้วครับ และล่าสุดค่ะด้านกุ้งพลอยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งออกมาโพสต์เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานี่เองค่ะหลังอดีตสามีเคลียร์ชัดโดยเจ้าตัวโพสต์เป็นคลิปตัวเองพร้อมยิ้มและส่งจูบให้ด้วยและยังแนบแคปชั่นให้ว่าใจนิ่งๆยิ้มสวยๆงามๆสบายๆไว้ถือว่าเป็นข่าวดีไม่ใช่ข่าวร้ายและก็ยังแท็กไปที่ ไอ จี ของลูกสาวค่ะแฮชแท็กบุญคือเบื้องหลังของความสำเร็จแฮชแท็กผู้คิดมุมบวกจะเจออีกมุมของชีวิตที่สวยงามกว่าเสมอแฮชแท็กแม่จะสร้างประติมากรรมใหม่ให้ลูกดูงานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจเยอะมากเลยนะคะ